สวัสดีสำหรับชาว YouTube นะวันนี้ผมจะมาเที่ยวร้านกาแฟ
ตู้แล้วตู้
ไม่มีหรอกนะผมก็มาเที่ยวเฉยๆนะก็คือผมเป็นพี่แฟนเขาพี่แฟนเจ้าของเสียก็เลยอยากจะมาเที่ยวนะพามาชมบรรยากาศความสนุก ความร่มรื่นของร้านกาแฟ
ตอน
ระเบียงกาแฟแล้วกัน
นี้อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหน
นะ อยู่ที่ระเบียงกาแฟนะทุกคนระเบียงกาแฟที่สวนโลกของเขาจะเป็นบาร์เชลแล้วมันหาก็ไปดูเป็นแบบเป็นบาร์เชลแล้วก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไทยข้างล่างก็จะมีเป็นร้านกาแฟ
สะบัดผมสะบัดผมรอๆหน่อย
ไอ้มึงไปไหนอะ
กินก๋วยเตี๋ยว
มันเป็นระเบียงกาแฟ
มันมีก๋วยเตี๋ยวไอ้สัส
นี่ก็จะเป็น จุดนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะนี่ เป็นด้านล่างของคาเฟ่ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยนั่งนี่
โอ้โหจัมโบ้ ไง
วิวสวย
วิวสวย
มึงอย่าไปกู มึงจะกินอะไร
มากินเตี๋ยวไงมึงบอกมันมีก๋วยเตี๋ยวก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวไง
ไว้ละกัน
โอ้ดูที่เมนูเขามีอะไรบ้างนะ มันจะมีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก๋วยเตี๋ยวแห้งสุโขทัยก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มจืดเนื้อตุ๋น นี่มีรวมเกาเหลาด้วยมีขนมเบื้องเลยนะ ผัดไทยโบราณแล้วก็มีข้าวผัดด้วยผัดกะเพรา
เมื่อถ้าเกิดเอาขนมเบื้องมาใส่ต้มยำเป็นไงวะ
มึงเคยมากูว่ามันน่าจะเหมือนมันเขาเคี่ยวมากเลยเว้ยต้ม
ฮะ
อ่ะครับสั่งอะไรคุณไอ้
กูไม่มีตังค์ เลี้ยงกูด้วย
เลี้ยงกูให้กูเลี้ยงมึงอีก โอ้คนตัดก็ต้องตัดนะให้ต้องมาเลี้ยงข้าวอีก
เคยเห็นจอห์นวิกไหมวะ
จอห์นวิกทำไม
ฆ่าคนด้วยปากกา เหี้ยกูหลอน
บอกให้ว่าคือที่ทำกันนะคือเป็นการถ่ายคลิปแบบเรียวมากเลยไม่มีการเขียนสคริปต์ไม่มีการคิดสคริปต์ที่จะมาทำกันเลยนะคือขับรถมาแล้วก็คิดกันสดๆแล้วก็พูดกันสดๆเลยอะ
คิดแบบ real time ไงล่ะ
real time
ครั้งแรกมันจะอายเว้ยจริง อะไรนะเขาบอกกันว่า ครั้งแรกมันจะเจ็บหน่อย เดี๋ยวชินเอง
ใช่ ถามจริงไอ้
ตัดไอ้ตะกี้เอา
ถามจริงอันนี้เป็นครั้
แม่งโคตรน่ารังเกียจฮะ
งแรกหรือว่าหลายครั้งที่มากินเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มากินข้างล่างเนี่ยเพราะส่วนใหญ่ที่มากินกันจะกินเป็นกาแฟใช่ไหม
น่าจะใช่
ด้านบนแต่เนี้ยคือถามจริงนี่เป็นครั้งแรกหรือว่า เคยมาแล้ว
ยังครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอคิดว่าไง หมายถึงบรรยากาศคิดว่าไง เย็นไหมนี่ว่าเย็นนะคือเป็นหน้าร้อนที่แบบคือรอบๆเขาเป็นน้ำใช่ปะแล้วมันจะเย็นๆลมมันพัดเข้ามาเว้ย
มึงจะเรียกว่าร้อนแบบชุ่มชื้น
ร้อนแบบชื้นๆปกติถ้าเป็นวันแบบว่าอย่างวันหยุดเงี้ยลูกค้าจะเยอะมากๆเลย นี่เป็นมาแบบวันปกติวันธรรมดาวันพุธไงก็เลยดูคนบางๆตานะครับ เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวมานะครับทุกคนเราจะถ่ายให้ดูอีกทีว่าก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงทั้งขนมเบื้องก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
อะไรอย่างแรก
ขนมเบื้อง แบบ เขาเอาไข่เนี่ยไปใส่ไปร่อนในกระทะให้มันกลมๆใช่ไหมแล้วก็เอาไส้อะใส่เข้าไปจะเป็นไส้เฉพาะของเขา
อืม
มันก็จะเป็นคล้ายๆน้ำมาจาก
เบื้องนี้ต้องฉาบปูนด้วยวะ
อันนั้นมันกระเบื้อง แล้วไส้เขาอะจะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหมจะมีถั่วจะมีพวกกุ้งแห้งพวกอะไรอย่างงี้สามไส้มันหวานๆนี่อาจารย์ก็จะออกเปรี้ยวๆนิดหน่อยแล้วก็จะมีถั่วงอกข้างใน
อ๋อ
ชิมแบบเปล่าๆไม่ใส่อาจารย์นะ
อันนี้ป่า เยี่ยมยุด
ไข่นุ่ม
มันเยี่ยมยุดไหมวะ
คือคุยนี้ คือจะหอมหัวคือจะหอมถั่วกับกุ้งแห้งมีความฉ่ำๆไข่
เออ ทำหน้าให้เหมือน
อร่อย ชิมน้ำอาจารย์ดีกว่า
ชิมอย่างอื่นบ้างดิมึงชิมอย่างนี้ไปครึ่งคลิปแล้ว
มีความเปรี้ยวหวาน
อืม
อาจจะเปรี้ยวนำนิดหน่อย
ต่อไปต่อไป
เอามากินแบบใส่อาจารย์นะ
เขาเรียกอะไรนะวะ
อาจารย์น้ำอาจารย์
น้ำอาจารย์กินมา10 ปีกูเพิ่งรู้ว่า
ดูรายการมาสเตอร์เชฟบ่อยๆเราจะรู้น้ำอาจารย์นะ
อันนี้จะทำ
ไม่รู้กุดหรอก
ไม่ได้กุดเด้อ
เปรี้ยวตัดหวานไงมีความเผ็ดของพริกนิดหน่อย โอเค ต่อไปครับเป็นผัดไทย
ผัดไทย
มีหอมมีต้นหอมให้ด้วยนะ accessory ดี
อืม
โอเคผัดไทยเขาก็จะมีไข่นะนี่ผัดไทยไข่ใส่ไข่มันจะมีถั่วกับแคบหมูมาให้ไอ้กับกากหมู
อืม อืม
ใช่ไหม
ไม่มี capture
หนังหมูอ่ะหนังหมูอ่ะ
ไม่มี capture
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นสุชาติแคปเจอร์
ไหนมัน capture ไหม
แคปเจอร์
แต่นี่เป็น
แคบหมู
มึง
โอเคมาชิมได้ละ
มึงต้องออกเสียงว่าแคบมึง
พอละเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวโต๊ะอื่นเขารำคาญในใจ ก็มีความมันๆของเส้นนะ เส้นไม่ติดกันเกินไป
อืม
เนี่ยเลย มีความแบบหอมๆบางเจ้าเขาแบบเขาผัดมาแล้วมันแข็งไง
อืม เออ
เออมันเส้นมันแบบไม่ได้อย่างเงี้ย นี่คือมันจะออกยืดๆ จะมีความหอมของกลิ่นผัดไทยดั้งเดิมื
อ ม
หวานๆเปรี้ยวๆนิดหน่อย คือ
วิวดีมากเลย
ถ้าคะแนนนะคือถ้าพูดถึงคะแนนของผัดไทยที่เคยชิมมาทั้งหมดนะ
เออ
ผมให้เลยนะ8อ่ะ คือโอเคเลยแหละ
แปด โอ้
จานต่อไป
สุดยอด ไอ้เชี่ยกูลืมอ่าน
เฮียพูดจริงมั้ยน่ะ
กูคุยเล่น
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
เราคนที่ไหนครับเราคนที่ไหนครับ
เตี๋ยวแห้ง สุโขทัยแต่ต้องคนนะ คือเขาจะมีน้ำตาลปี๊บอยู่ข้างในนะคือคนสังเกตก๋วยเตี๋ยวแห้งของต่างจังหวัดกับก๋วยเตี๋ยวแห้งของสุโขทัยไม่เหมือนกันนะโอเค นี่เป็นสุโขทัยนะครับ ไม่
เอามะนาวไม่บีบ
ส่วนใหญ่ผมติดหวาน แต่จะบีบเพื่อแบบปรับเป็นกลางแล้วกัน
อ๋อ อืม
มัน จริงๆมันมีความหอมของน้ำซุปอะที่เขาเอาเส้นไปลวกอะ มันหอมน้ำซุปเขามากเลยนะแต่มันมีความหวานของน้ำตาลปี๊บบวกกับน้ำ
อืม
มะนาวที่เราใส่ไปอะ
อืม
มันจะมีแบบความอมเปรี้ยวอมหวานอร่อย
อืม มันเหมือนผัดเปรี้ยวหวานใช่ไหม
ไม่เหมือนมันคนละอย่างกันก๋วยเตี๋ยวแห้งที่ของสุโขทัยนะ
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งผัดเปรี้ยวหวาน <laughs> ใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวแห้งคือก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมีเรื่อง
เออ
จะเล่าให้ฟังคือไปอยู่จังหวัดนึงคือจะไปจังหวัดนครราชสีมาไปหาน้าเว้ยแล้วเนี้ยน้าก็พาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวแหละก่อนเราขึ้นไปกรุงเทพ คือสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งมา <laughs> แล้ววันเนี้ยด้วยความที่เราชินกับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยใช่ไหม เขาก็สั่งมาเราก็กินไปเอ๊ะไม่มันไม่หวานวะมันไม่เหมือนที่กูเคยกินอ่ะก็เลยยกมือถามเขาพี่ครับน้ำตาลปี๊บไม่มีเลยครับเขางงทำหน้าเป็นไก่ตาแตกเอาน้องครับนี่มันก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
อืม
กินน้ำซุปก่อนนะครับ น้ำซุปก็มีความหอม
หอมอะไรครับ
หอมกลิ่นแบบมันออกกลมกล่อมกลมกล่อมประมาณว่าคล้ายๆซุปกระดูกใช่ไหมเขาจะมีความหอมแล้วก็ใส่เครื่องต้มยำมาเป็นแบบพวกถั่วพวกอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาจะหอมกับอะไรอ่ะไอเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ย ไอเนี้ย
ถั่วฝักยาว
มันมีกลิ่นหอมของอันนี้อยู่ไงว่าไม่ต้องปรุงก็ได้นะอย่างเงี้ย กินโอเคเลย มาชิมหมูแดงกัน หมูแดงนุ่ม รสชาตินี่สัตว์เคี้ยวจนกว่าจะขาด
อืม แต่หมูแดงเขาทำมาจากอะไรวะ
หมูที่ชุบสีแดงเลย
หมูเปียกสี <laughs> ใช่ไหม
จะมีความนุ่ม
แล้วไอ้หมูเปียกสีนี่อร่อยไหม
ไม่แข็งไม่แข็งไม่แฉะจนเกินไปนะ
หมูเปียกสีนี่อร่อยไหม
ไปกินกันเถอะ
ผู้ใหญ่ใจดี
ครับผม หารกันเนี่ยก็ ที่เมื่อกี้เช็คบิลแล้วนะครับอันนี้คือเป็นค่าเสียหายแล้วก็ร่องรอยอารยธรรมความชั่วร้ายนะครับ เรียบเลยทุกคนไม่เหลือเลยนะครับว่าอร่อยจริงไม่อร่อยจริงก็คือกินหมดอ่ะไม่เหลือเลยนะ
เหลือ เหลือแต่ร่องรอยอารยธรรม
ใช่ ครับผม ทั้งหมดเป็นเงินเนี่ย4 จานนะ4 อย่าง
แป๊บนึงกูถ่ายสาว
<laughs> 4 จาน4 อย่างเนี่ย155 บาท
เออ
อันนี้คือ4 จานนี่คือแบบมากินกันเป็นครอบครัวได้นะพ่อแม่แล้วก็ลูกอีก2 คนได้เลยนะแค่155 บาทแล้วก็อร่อยด้วยให้ก็เยอะ
อิ่ม อิ่มอ่ะ
โอ้อิ่ม จุกๆอ่ะ จุกๆเลยอ่ะ
ชนอย่างชนอย่าง อิ่มจนชนอย่าง
แต่คือ ผมกับเพื่อนมันรุ่นเฮฟวี่เวทนะครับมันต้องกินคนละ2เลย
2 กิโล
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูข้างบนกันข้างบนเขามีร้านกาแฟด้วยนะรู้ป่ะ
ก็ใช่มากินกาแฟ
เดี๋ยวไปดูข้างบนกันแล้วเขาก็จะมีบรรยากาศดูเห็นไหมถ้ามองไปไกลจะมีซุ้มมีอะไรเดี๋ยวพาไปเดินเล่นกัน
เออ
ขึ้นบันไดนี้ไป ดูมัน
ดิซิดอะ
ประธานบริษัท ใช่ไหม
ยศกูสูงนะถ้าเกิดอยู่ในอังกฤษ ยศกูสูงนะอยู่ในอังกฤษอะ
ทำไมยศอะไรวะ
หลอด
เลย
ไอ้บ้าค่ะ
มึงไม่ กูไปแล้ว